สยามบรมราชกุมารีที่พระองค์ท่านได้เสด็จพระราชดำเนินเปิดงานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับและโอกาสนี้กับรางวัล Platinum Award ขอแสดงความยินดีกับหน่วยงาน กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับขอเสียงปรบมือกับผลงานนี้ด้วยนะครับนั่นคือนวัตกรรมตำรับยาจากรากต้นสมุนไพรเศรษฐกิจทางการแพทย์แผนไทยเพื่อบำบัดผู้เสพติดบุหรี่ในระบบบริการสาธารณสุขและต้องขอเรียนเชิญดรเภสัชกรปรีชาหนูทินเป็นผู้รับรางวัลครับ เรียนเชิญถ่ายภาพร่วมกับท่าน ปลัดกระทรวงอวนะครับที่บริเวณตรงกลางเวทีครับ เป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของทุกๆหน่วยงานครับแสดงความยินดีจากใจจริงอีกครั้งครับ
นะคะกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกค่ะ
รางวัลต่อมาครับกับ Platinum Award แสดงความยินดีกับ สถาบันวิจัยดาราศาสตร์ดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนครับเสียงปรบมือกับรางวัลนี้ด้วยนะครับนั่นคือผลงานอุปกรณ์ตรวจวัดสภาพอวกาศที่จะร่วมติดตั้งไปกับยานสำรวจอวกาศฉางเอ๋อเจ็ดสำหรับสำรวจสภาพอวกาศโดยรอบของดวงจันทร์ภายใต้โครงการสถานีวิจัยนานาชาติบนดวงจันทร์เราเรียนเชิญคุณชาวิทย์มนุทัศน์วิศวกรวิจัยจากสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนครับ แสดงความยินดีด้วยครับ ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการถ่ายภาพร่วมกันกับรางวัลของ Platinum Award ครับเรียนเชิญรางวัลจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับรวมถึงต้องขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติดรวิภารัตน์ดีออกให้เกียรติร่วมบันทึกภาพณบนเวทีครับ